สวัสดีครับมาพูดคุยกันหลังจบเกมลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมนะครับถือว่าเราผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้แล้วนะครับและทีมที่ผ่านเข้ารอบกันมาเนี่ยโอ้โหเป็นทีมใหญ่ทั้งหมดเลยครับทั้งอาร์เซนอลทั้งนิวคาสเซิลส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับคืนนี้น่าจะได้รู้กันแมนยูหรือว่าสเปอร์เนาะไม่ว่าใครจะชนะผ่านเข้ามานะครับจะเป็นทีมใหญ่ทั้งสี่ทีมเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศคือเมื่อก่อนนะครับทีมที่ได้แชมป์ลีกคัพอ่ะมันยังไม่ได้ผูกขาดเป็นเฉพาะทีมใหญ่ๆเหมือนกับในปัจจุบันนี้นะครับคือไม่ต้องย้อนกันไปไกลหรอกเอาแค่ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาก็พอครับมันก็จะมีทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่เขาได้แชมป์ในปี สองพัน มีแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ได้แชมป์น่าจะปี สองพันสอง นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็มีมิดเดิลสโบรปี สองพันสี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปี สองพันแปด แล้วก็มีเบอร์มิงแฮมครับน่าจะปี สองพันสิบเอ็ด มั้งแล้วก็สวอนซีปี สองพันสิบสาม คือมันก็จะมีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยทีมใหญ่ๆคว้าเรียบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้เนี่ยได้เยอะสุดครับมีได้ติดกันสี่ปีซ้อนด้วยในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและทีมใหญ่ได้แชมป์ไม่พอนะครับคู่ชิงนี่ก็เป็นทีมใหญ่ชิงกันเองอีกลิเวอร์พูลก็มีเจอกับเชลซีสองครั้งแมนซิตี้ก็มีเคยชิงกับอาร์เซนอลครับมีชิงกับเชลซีอ๋อแล้วก็มีเคยชิงกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันครับเรียกว่าในตอนเนี้ยบอลถ้วยลีกคัพไม่ค่อยจะเหลือพื้นที่กับทีมเล็กแล้วและปีนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นอีกเหมือนกันเพราะว่าในเกมรอบรองเนี่ยทีมใหญ่ๆตบเท้ากันก็มาครบหมดเลยยกเว้นว่าถ้าท็อตแนมฮอสเปอร์หรือว่านิวคาสเซิลสามารถคว้าแชมป์ได้เราก็น่าจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับอ่าโอเคหรือว่าจะเป็นอาร์เซนอลก็ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพวกเขาไม่ได้แชมป์ลีกคัพมา น่าจะ เกือบเกือบสามสิบปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับครั้งสุดท้ายเท่าที่ผมนึกออกนะ แชมป์ลีกคัพที่อาร์เซนอลได้เนี่ยน่าจะย้อนไปไกลจนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เลยแต่ก็นะในเมื่อลิเวอร์พูลมันผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้แล้วเนี่ยในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็อย่างน้อยก็อยากให้ทีมเข้าชิงให้ได้และปีนี้ครับหลังจากที่เมื่อคืนสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สองหนึ่ง ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้แล้วเกมเมื่อคืนเนี่ยมันมีบางจุดที่น่าสนใจนะครับไล่ตั้งแต่ line up กันเลยที่พอผมตื่นมาตอนตีสองห้าสิบห้าเนี่ยครับผมก็งวงเงียงวงเงียอ่านรายชื่อแล้วก็ทำไมมันดูแปลกๆวะเหมือนกับว่ามันมีกองหลังแค่สามคนก็เลยคิดว่าในเกมนี้นะครับ Wataru Endo น่าจะถูกถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ส่วนกองกลางก็น่าสนใจนะครับคือตามผังอ่ะมันขึ้นมาว่าเป็นไนโอนี่กับเทเลอร์มอร์ตันได้ยืนคู่กันแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคู่นี้ยืนคู่กันเนี่ยมันจะเบาไปหน่อยหรือเปล่าส่วนตัวรุกสี่ตัวแดนบนครับมันก็จะเป็นเอลเลียตแมกกากักโปแล้วก็มี Darwin Nunez ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ว่าพอเริ่มเกมนะครับเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนาะเท่าที่ผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าแมกกาเนี่ยเขาจะถอยลงต่ำไปยืนคู่กับเทเลอร์มอร์ตัน และส่วนไนโอนี่เขาจะโดนขยับไปเล่นเป็นปีกขวาและฮาวิเอเลียตก็จะถูกขยับเข้ามาด้านในครับเล่นเป็นหมายเลขสิบและเรื่องของวิธีการเล่นในเกมนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆ Wataru Endo เหมือนได้เล่นควบทั้งสองตำแหน่งเลยเวลาทีมได้เซตเกมรุกเนี่ย Endo ก็จะดันขึ้นสูงมาเป็นกองกลางคู่กับเทเลอร์มอร์ตันไปเลยครับแต่พอทีมเป็นฝ่ายตั้งรับ Endo ก็จะถอยลงมาเป็นเซนเตอร์ถือว่าเป็นแผนการเล่นที่น่าสนใจนะครับมันเพิ่มคนรับบอลในแดนกลางให้มากขึ้นอีกหนึ่งคนและมันก็มีความเสี่ยงด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณออกบอลได้ไม่แม่นพอเนี่ยหรือว่าถูกแย่งบอลจากแดนบนนะครับมันก็มีโอกาสที่จะถูกสวนกลับมาแล้วก็เสียประตูได้เลยอย่างนาทีที่สิบเก้าเนี่ยชัดเลยครับลิเวอร์พูลเสียบอลที่แดนบนเซาท์แฮมป์ตันหวดทิ้งออกมาหลุดมาสามต่อสองเลยครับเพราะ Endo เนี่ยเขาวิ่งขึ้นสูงไปแล้วแต่ว่านักเตะของเซาท์แฮมป์ตันเติมกันขึ้นมาช้านะครับตั้งแต่กลางสนามแล้วอะ เซาท์แฮมป์ตันหลุดมาสามคนครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเหลือตัวรับแค่สองคนแต่พอเลี้ยงบอลขึ้นมาเนี่ยต่อบอลกันจนมาถึงกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันก็ยังคงมีสามคนเท่าเดิมครับแต่ลิเวอร์พูลวิ่งกันลงมาถึงหกคนแล้วคือในจังหวะเนี่ยครับนอกจากเซาท์แฮมป์ตันจะเติมกันขึ้นมาช้าแล้วมันก็ต้องชมฝั่งลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ลงกันมาเร็วมากๆก่อนที่ดริบบิ้งเขาจะตัดสินใจยิงไม่ค่อยดีไปตรงตัวคีวินเคเลเฮอร์แถมน้ำหนักการยิงเนี่ยก็เบามากๆด้วยและผมรู้สึกว่าในเกมนี้นะครับแบ็กสองข้างทั้งเทรนต์แล้วก็โกเมสจะไม่ค่อยได้เติมขึ้นมาเท่าไหร่โอเคมันอาจจะมีบ้างครับบางจังหวะตามสถานการณ์แต่ผมคิดว่ามันยังถือว่าน้อยนะครับถ้าเราเทียบกับเกมก่อนๆเนาะและพอถึงนาทีที่ ยี่สิบสาม การแก้ press ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยพลิกหลบทีเดียวสองคนเลยครับก่อนจะส่งด้วยเท้าซ้ายบอลทะลุลายของเซาท์แฮมป์ตันไปหมดเลยและก็จะมีเป็นเบนอเล็กซ์มั้งที่จะพยายามสกัดแล้วนะครับแต่มันกลายเป็นว่าบอลมันลอยสูงแล้วก็ไปตั้งให้กับ Darwin Nunez ก่อนจับบอลหนึ่งจังหวะและก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับแม็กคาที่ดันลื่นเสียหลักและ Darwin Nunez ก็แปเข้าไปขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ คืออยากจะบอกว่าลูกเนี่ยผมแม่งโคตรลุ้นเลยอ่ะแบบไอ้เหี้ยแม่งจะยิงเข้าไหมวะคือพอแม็กคาที่ลื่นนะครับมันกลายเป็นว่าผมลุ้นหนักกว่าเดิมอีกผมกลัวว่า Darwin Nunez จะเสียจังหวะตามไปด้วยและตอนที่ยิงเข้าเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยลูกนี้มันยิงดีว่ะไม่ได้ยิงอัดเต็มแรงเหมือนกับที่ผ่านๆมาแต่พอผมมาดูภาพช้าดูจังหวะยิงของ Darwin Nunez นะครับมันเหมือนมันโดนไม่เต็มอะครับเหมือนมันโดนปุ่มสตาร์ทมากกว่ามันไม่ได้โดนเต็มข้างเท้าอะครับแต่ก็โชคดีที่บอลมันเข้าประตูไปก่อนที่เอลเลียตจะมาบวกลูกที่สองได้นะครับจากการเติมเกมขึ้นมาของ Endo เนี่ยแหละทำชิ่งกับกักโปก่อนที่เขาจะไหลให้เอลเลียตยิงเข้าเสาสองนะครับคือไอตอนยิงอ่ะบอลมันก็ไปฉลับกองหลังของเซาท์แฮมป์ตันครับคือพอฝนตกแบบนี้ลูกฉลับแบบนี้อันตรายมากๆนะครับเพราะว่ามันจะไหลเร็วกว่าปกติในครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครองเกมได้เป็นส่วนมากและพอนำห่างสองลูกอาร์เนอร์สล็อปที่นั่งดูเกมอยู่ด้านบนเนี่ยคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าพอเขาโดนแบนแล้วอ่ะเขาจะสามารถเข้าไป พูดคุยกับนักเตะในช่วงพักครึ่งได้ไหมแต่ถ้าหากว่าเข้าไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีการสั่งการผ่านทางโทรศัพท์นี่แหละและสล็อตเขาก็ได้มีการเปลี่ยนตัวนะครับโดยเป็นการเอาเฟเดริโกเคียซ่ากับคอตาสซิมิกาที่หายเจ็บแล้วทั้งคู่ลงสนามมาพร้อมกับเป็นการถอดเอาโจโกเมสกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกไปพักเพราะว่ามันมีเกมสำคัญกับสเปอร์รออยู่ครับแล้วก็เป็นการปรับเอาเทเลอร์มอร์ตันมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนและผมคิดว่าเทเลอร์มอร์ตันเนี่ยเขามีปัญหาในการเล่นเกมรับนะครับคือจากจังหวะที่เสียประตูเนี่ยการเล่นเกมรับของมอร์ตันน่ะผมรู้สึกว่าเขาพรวดไปหน่อยคือควอนซ่าครับเขาได้ยินบางทางเอาไว้แล้วแต่ว่าเทเลอร์มอร์ตันเนี่ยการเล่นเกมรับ ในแบบ คนที่ได้เป็นกองกลางกับกองหลังอ่ะมันจะต่างกันนะอันนี้คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนคือกองกลางเนี่ยครับจะเป็นการเล่นเกมรับแบบเข้าแย่งบอลแต่ว่ากองหลังอ่ะส่วนมากแล้วจะเป็นการบังทางบอลเพราะว่ากองหลังนะครับถ้ามันพลาดทีนึงเนี่ยคือมันหลุดเลยและสิ่งที่มอร์ตันเขาเข้าลูกเนี่ยคือเขาวิ่ง sprint ลงมาจากกลางสนามและพยายามจะเข้าไปแย่งบอลอาร์เชอร์ทั้งทั้งที่เขาสามารถวิ่งเข้าไปประคองได้นะครับไม่ให้อาร์เชอร์ตัดเข้าในได้เพราะว่าควอนซ่าเนี่ยก็มีการบังเหลี่ยมด้านนอกเอาไว้อยู่แล้วอาจจะด้วยประสบการณ์ด้วยครับที่เขาอาจจะลืมคิดไปว่าอาร์เชอร์ถนัดเท้าขวาและธรรมชาติของคนถนัดเท้าขวาเนี่ยครับส่วนมากเขาจะตัดเข้าด้านในและมันกลายเป็นว่าจังหวะที่อาร์เชอร์แตะเข้าด้านในเนี่ยทั้งมอร์ตันและควอนซ่าต้องพุ่งตัวไปบล็อกลูกยิงของอาร์เชอร์และมันกลายว่าทั้งคู่ยื่นขาไปบล็อกโดยที่อยู่ในลายเดียวกันด้วย ลูกนี้อาร์เชอร์เขารอจังหวะอยู่แล้วครับแต่มันก็ต้องชมด้วยว่าเขายิงดีมากๆคีวินเคเลเฮอร์ไม่สามารถเซฟได้แน่ๆและพอโดนยิงลูกหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลในตอนนี้โป่นเลยเกือบโดนตีเสมออีกแต่ว่าโชคดีที่เคเลเฮอร์สามารถเซฟได้ปลายมือก่อนที่อาร์เนอร์สล็อตจะทำการเปลี่ยนตัวนะครับส่งแม็กคอนเนลและก็เดียโก้โจต้าลงมาเกมมันก็เริ่มจะนิ่งขึ้นและในนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูที่สามจากเฟเดริโกเคียซ่านี่แหละที่ได้ปั่นด้วยเท้าซ้ายเกือบเข้าแต่ว่าเขาถูกสกัดบนเส้นไว้ก่อนก่อนที่เคียซ่าจะวิ่งตามเข้าไปยิงซ้ำอีกทีนึงก็ฉลับออกหลังอีกน่าเสียดายนะครับคือสำหรับเคียซ่าเนี่ยผมแม่งโคตรเอาใจช่วยเคียซ่าเลยอ่ะไม่รู้นะครับว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลได้ไหมแต่เป็นนักเตะในทีมที่ผมชอบมากที่สุดแล้วเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่ะคือต้องบอกว่าผมชอบมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้วครับเอนริโกเคียซ่าและพอรุ่นลูกเขาย้ายไปยูเว่คือผมก็เชียร์ยูเว่ไงแล้วผมก็โคตรดีใจเลยที่แบบลูกชายของเคียซ่าย้ายมายูเว่ว่ะและพอย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ครับอยากให้เขาเริ่มนับหนึ่งให้ได้สักทีเนาะคือรู้แหละครับว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงสนามเนี่ยมันอาจจะมีไม่เยอะแต่ก็หวังว่าเขาจะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้นะครับในบางนัดเนี่ยลงมาทดแทนโมซาลาห์ให้ได้บ้างได้แชมป์กับทีมบ้างและถ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมแม่งจะโคตรดีใจเลยและรูปเกมโดยรวมของเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะดูเป็นรองเนาะโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับแต่มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละครับบอลถ้วยลีกครับที่เราจะสามารถตกรอบได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเสียหายมากเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่จัดทีมแบบนี้นะครับนักเตะอย่าง Wataru Endo อย่างเฟเดริโกเคียซ่าอาจจะรวมถึงคอตาซิมิกาด้วยที่เพิ่งหายเจ็บควอนซ่าด้วยครับแล้วก็บรรดาเด็กดาวรุ่งอีกหลายๆคนไนโอนี่แม็กคอนเนลอะไรพวกเนี้ยคงจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามนะครับแต่ผมเชื่อว่า ในรอบนี้นะถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนทีมเจอนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันเป็นพวกทีมใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นเอ่อทีมอะไรดีเอาเป็นพวกทีมที่เพิ่งเข้ารอบไปก็ได้อย่างอาร์เซนอลนิวคาสเซิลสเปอร์แมนยูอะไรพวกเนี้ยครับผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะจัดเต็มมากกว่านี้และในเกมนี้นะครับ Wataru Endo ได้รับตำแหน่ง Man of the Match ด้วยคือเรื่องของเกมรับเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือ Endo ทำได้ดีมากๆเลยครับแต่ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยครับผมติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกบอลการขึ้นเกมผมรู้สึกว่า Wataru Endo เขาส่งบอลเสียหลายครั้งนะครับคือในเกมแบบนี้ยังไงก็ต้องให้เขาเล่นแหละแต่ว่าเกมในลีกเนี่ยครับที่มันเข้มข้นมากกว่านี้เยอะถ้าเขายังไม่สามารถขึ้นเกมได้ดีกว่านี้นะครับผมว่ายากเขาเบียดกราเฟนแบกไม่ได้แน่ๆแต่ในช่วงครึ่งหลังนะครับโอ้โห Wataru Endo แม่งโคตรเท่อะได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยครับและเพื่อนผมคนนึงเนาะแม่งเป็นติ่ง Wataru Endo แต่นัดนี้ นัดที่ Endo ได้เป็นกัปตันทีมเพื่อนผมแม่งดันไม่ตื่นมาดูซะงั้นก็ถือว่าพลาดไปนะครับสำหรับใครที่เป็นติ่ง Endo แล้วไม่ได้เห็นเขาสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในเกมนี้นะครับ ในเกมเนี่ยถือว่าเราทำได้ตามเป้าเนาะได้พักนักเตะแล้วก็สามารถเก็บผลการแข่งขันได้และในที่สุดเราก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าจะเจอใครเนี่ยเราต้องรอจนจบเกมสเปอร์กับแมนยูก่อนครับแล้วก็จะจับฉลากกันทันทีเลยหลังจบเกมซึ่งไม่ว่าจะเจอใครก็ตามหนักทั้งหมดครับเจออาร์เซนอลนี่ก็หนักอยู่แล้วเจอนิวคาสเซิลเหนื่อยทุกครั้งที่เจอเจอสเปอร์ก็เป็นทีมที่คาดเดาอะไรไม่เคยได้เจอแมนยูนี่แดงเดือดเลยแต่ถ้าอยากจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศอยากจะป้องกันแชมป์ให้ได้มันก็ต้องผ่านทีมพวกนี้ให้ได้แหละครับยังไงก็ตามผมก็หวังว่าอย่างน้อยแล้วนะเราจะสามารถผ่านเข้าชิงได้นะครับผมโอเคและอันนี้ก็เป็นมุมมองผมที่มีต่อเกมเกมนี้นะครับเพื่อนๆเห็นยังไงกันบ้างเห็นตรงกันต่างกันตรงไหนยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมานั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับและก่อนจบคลิปนะยังไงรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับและยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ